เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาพระมหาธินาถอยู่ภายในพระธาตุจอมผา วันนี้รู้สึกว่าอลังการงานสร้างเหลือเกิน เพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมพุทธศาสนิกชนมาเป็นจำนวนมากว่ากันว่าเป็นพันก็ได้ มาร่วมเทปูนพื้นพื้นนี่แหละครับญาติโยมหน่อยพื้นเนี่ยก็คือพื้น ภายใน บริเวณพระธาตุจอมผาภายในพระธาตุจอมผา ตอนนี้กำลังลำเลียงปูนเข้ามา เราจะเห็นด้านปูนไม่ไปสองทางทางซ้ายและทางขวาตรงกลางนี่เป็นการส่งถังเปล่าออกไป ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ประจำการอยู่เยอะทีเดียวญาติโยมทั้งหลายเรามาดูมาดูว่าเขามีอะไรบ้างดู คุณแม่ผู้แก่เฒ่าเนี่ยมาร่วมสร้างร่วมทำกันอย่างดีทีเดียวแต่ละคนก็ร่วมสร้างร่วมทำกัน มาทั่วสารทิศนะมาช่วยกันสร้างพระธาตุจอมผาของเรา มือต่อมือใจต่อใจความดีต่อความดี อย่างนี้แหละ น่าจะมีข่าวบ้าง น่าจะมีคนเอาไปออกข่าวบ้างว่าเออมีคนมาสร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีสร้างคุณงามความดี มีคนมาสร้างสิ่งเหล่านี้มากมายให้เกิดผลความสุขความเจริญให้กับจิตใจ ข่าวแบบนี้น่าจะมีบ้างแต่ก็ไม่มีแต่ว่าอ่ะดูของกล่าวผาสูงก็แล้วกันว่า นี่คือพลังมวลมหาประชาชนที่มีจิตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนามาร่วมสร้างพระธาตุจอมผาด้วยมือของเขาเอง วันนี้ก็ประมาณเป็นพันพันขึ้นไป เราดูไปเรื่อยๆญาติโยมทั้งหลายดูไปเรื่อยๆว่า อาตมาจะเดินรอบวงกลมภายในพระธาตุจอมผาซึ่งมีบริเวณกว้างทีเดียว ข้างในช่องพระธาตุจอมผาต่างๆก็จะมีพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นะถ้าเราเห็นแต่ละช่องแต่ละช่องจะมีพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ขณะนี้เรากำลังปรับพื้นอยู่นะปรับพื้นที่จะเทพื้น เมื่อวานนี้เทได้ไปสองล็อกนะสองสองจุดสองชุดวันนี้อีกชุดใหญ่เลย นี่แหละคือคุณงามความดี คือบุคคลผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล สร้างทานบารมีด้วยการบริจาคจตุปัจจัยด้วยการเอาเรี่ยวเอาแรง การทำอย่างนี้ขมักเขม้นอย่างนี้ก็เรียกว่าชีวิตตะปริจาโคเอาชีวิตมาบริจาคได้ทีเดียวนะหิ้วกันไปดูปูนมือต่อมือนะต่อกันไปดูเป็นลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนมาจากกรุงเทพก็มีทั่วประเทศไทยภาคเหนือก็มีภาคอีสานก็มีภาคใต้ก็มี เขามาทำกันอย่างนี้ จนพระธาตุจอมผาใกล้ๆจะสำเร็จแล้วดูดูความกุลีกุจอของแต่ละคนแต่ละท่าน เขามีความเคารพในพระพุทธศาสนาอย่างแข็งแรงแข็งขันจริงๆเราดูไปญาติโยมทั้งหลายเราดูไปเรื่อยๆก็จะเห็นความอลังการ ในงานสร้างพระธาตุจอมผาว่า เป็นบุญเป็นกุศลมากมายก่ายกองทีเดียวนะ เป็นมหาบุญมหาบารมีเป็นคุณงามความดีที่สรรสร้างขึ้นมาให้เกิดกับชีวิตจิตใจของเราดูทีมนี้เขาก็ร่วมสร้างร่วมทำกันทีมนี้ทีมศิษย์สายแข็งก็มายืนปนๆกันอยู่ตรงนี้นะ เอากำลังเทกันออกมา ถังถังปูนเข้ามาคนปาดปาดไปถังเปล่ากลับไปนะ อันนี้เป็นการบุญการกุศลแต่บริเวณนี้พยายามหน่อยนะเพราะว่าไม่ต้องการให้หยดลงพื้นมันแก้ไม่ได้ที่เขาให้อยู่ข้างบนถูกแล้ว หรือว่าหรือว่าอยู่ก็ได้เดี๋ยวเอาผ้าผ้าเขียวๆทหารเอาผ้าเขียวมาปู ปูบริเวณคนยืนนี่ผ้าเขียวปูให้เขา บริเวณนี้เดี๋ยวมันหยดลงพื้นนะนี่แหละคือการสร้างผ้าเขียวมาปูเลย อันนี้คือการสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผาดูความแข็งแรงแข็งขันดูแต่ละบุคคลนะร่วมสร้างร่วมทำทางฝ่ายนี้ก็ทำทางฝ่ายโน้นก็ทำ เราจะเห็นว่าทางฝ่ายโน้นก็มีการเคลื่อนย้ายพระพุทธจอมผาผนังถ้ำมีการเทปูนมีพระมีเณรช่วยกันขนทรายขนหินกุลีกุจอกันอยู่หลายฝ่ายทีเดียว อยู่ภายในพระธาตุจอมผาก็มีหลายฝ่ายทีเดียวนะดูกันไปได้ดู ดู ดูหน้าดูใจคนที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้หายากเหลือเกินญาติโยมทั้งหลายหายากเหลือเกิน ในยุคปัจจุบันนี้คนที่จะมีน้ำจิตน้ำใจเสียสละ มาร่วมสร้างร่วมทำแบบนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีแล้วล่ะ โลกยุคนี้มันโลกขาดน้ำใจไปแล้วแต่ว่าที่วัดป่าภูผาสูงของเรา ก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจดูท่านทั้งหลายร่วมสร้างร่วมทำกัน นี่แหละแต่ละคนแต่ละท่านดูมือต่อมือใจต่อใจ สร้างกันอย่างน่าชื่นชมปีติยินดีขอให้ภาพโพสเข้าไปข้างในด้วยภาพโพสเข้าไปข้างในจากบุคคลผู้ร่วมสร้างร่วมทำเรา นี่แหละคือคนตัวเล็กๆก็มาทำนะตัวเล็กๆก็มาทำตัวโตๆก็มาทำ หนุ่มสาวก็มาทำคุณพ่อคุณแม่ก็มาทำนี่เขามาจากในเมืองก็มาแต่งเนื้อแต่งตัวเด็กวัยรุ่นก็มาร่วมสร้างร่วมทำนี่เด็กๆลูกๆหลานๆก็มาร่วมสร้างร่วมทำ นี่คือพระธาตุจอมผาที่ลือลั่นสนั่นเมืองจริงๆแล้วก็เป็นเจดีย์เดียวที่บุคคลผู้มาร่วมสร้างอ่านี่เห็นไหมเขามีเขามีเขามีน้ำน้ำอะไรน้ำอะไร ฮะเอาว่าแกะมาถอดดูมาถอดดูนี่วาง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 ดูสิดูสิน้ำอะไรเปิดเลยเปิดเลย เราจะได้ดูว่าเอ๊ะมันน้ำอะไรกันนี่เห็นยกยกกันเข้ามานี่ต้องดูหน่อย ต้องดูหน่อยโอ้โหนี่เอามาเลยพระอาจารย์เลยมาถวายเลย
ถวายเลยอ้าวถวายเลยครับ
ถวายเลยนั่นน่ะเห็นไหม
เจ้าภาพถวายเลยถวาย
เออ
แก้วหนึ่งครับเสียบมาเลย
นั่นแหละอ่าอ่าอ่ามาอ่าอ่าอ่า อ่าแหละนี่ก็คือน้ำส้มเกล็ดหิมะ เขาก็จะเอามาแจกกัน อ่าสำหรับผู้ที่ร่วมสร้างพระธาตุจอมผาอาตมาประมาณท่านเอามาละหนึ่งแก้ว ปั๊บเข้าไปโน่นนั่นเห็นไหมนี่คือที่เขามาถวายกันนี่คือบุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้ร่วมสร้างร่วมทำกันมากมายทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย นี่คณะสถานีมาจากนครปฐม คนผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็ญาติโยมของเราร่วมสร้างร่วมทำดูโฉมหน้าคนมีบุญคนมีวาสนาที่ได้มาร่วมสร้างคุณงามความดีดูเขาแจกน้ำกัน เขาแจกน้ำกันดูเขาแจกน้ำกันเขามีความสุขเขาแจกน้ำกันนะเขาแจกเขาแจกน้ำดื่มกัน ทุกคนเขาก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เขาช่วยกันคนละ นิดคนละหน่อยก็กลายเป็นพระธาตุจอมผาขึ้นมาน่าชื่นใจจริงๆญาติโยมทั้งหลาย น่าเบิกบานจริงๆแล้วมาแอบดูข้างนอกหน่อยนี่แอบดูข้างนอกหน่อยขอส่องดูหน่อยว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ขอส่องดูหน่อยว่าข้างนอกเป็นไงบ้างโอ้โห อันนี้ได้น้ำกันหรือยังได้น้ำกันหรือยัง อ่าขอดูหน่อยสิข้างนอกเป็นยังไงได้น้ำกันหรือยังโอ้โหปุ๊ก มาส่องดูข้างนอกที่เป็นยังไงบ้าง ขอขอเบิ่งดูขอเบิ่งดูสักหน่อย อ๋อมายืดดูหน่อยโอ้โหโน่นโน่นดูคน ดูคนเข้ามาร่วมสร้างร่วมทำกล้องแพนไม่ต้องโม้ปูโน่นคุณพ่อคุณแม่ผู้แก่เฒ่า น้ำต่างๆนานา นี่คือพลังศรัทธาที่ผู้คนมาร่วมสร้างร่วมทำข้างในพระธาตุจอมผาของเราคนก็เต็มข้างนอก คนก็เยอะแยะไปหมดนะ เขามาทำกันเขามาสร้างบุญว่างสร้างวาสนาสร้างบารมีกันสร้างคุณงามความดีกัน นี่แหละเป็นสิ่งที่พิสูจน์ด้วยตาว่า สิ่งที่ทำที่สร้างกันอยู่นี้ มาจากแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนญาติโยมจริงๆที่เขามีจิตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ข้างล่างโอ้โห นั่นเขาสาธุกัน โอ้โหนั่นแหละคือคุณงาม นั่นแหละเป็นคุณงามความดีมากมาย นั่นแหละนี่คือสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลนะอ้าวญาติโยมทั้งหลายนี่แหละคือการเทปูนพื้นขัดมัน ในพระธาตุจอมผาในวันนี้วันที่สี่ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดจารึกประวัติศาสตร์สำหรับบุคคลที่มาร่วมสร้างในวันนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวราวพันคนทีเดียวตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นก็จะสร้างให้สำเร็จในส่วนนี้ในวันนี้ขอเจริญพร อะไรเหรอ?